ดอกพยอมเป็นดอกไม้ที่เราชอบมากเลยนะคะ ชอบมาตั้งแต่เด็กละ มีกลิ่นหอมอ่อนๆ หลายท่านอาจจะเคยเห็นนะคะ แต่ก็มีอาจจะมีบางท่านที่ไม่เคยเห็น สมัยเป็นเด็กนะคะ เราชอบมากเลย เวลาดอกพยอมออกดอกจะขาวโพลนไปทั้งต้นเลยนะคะ เราจะเอาแก้วมาใส่น้ำแล้วก็เอามาเสียบทำเป็นแจกันนะคะ แล้วก็วางไว้ในห้องนอน หอมมาก เราจะนอนอย่างมีความสุขเลยค่ะ เราทราบว่าดอกพยอมเนี่ยสามารถที่จะทานได้ อาจจะทานสดก็ได้ หรือว่าเอาไปลวกทานก็ได้นะคะ แต่ถ้าท่านอยากชมในช่วงนี้นะคะ ลองมาชมที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะคะ แล้วท่านจะเห็นว่าสวยมากๆเลยค่ะ เวลาขับรถไปนะคะ มองขึ้นไปด้านบนก็จะเห็นดอกเยอะเลยนะคะ แล้วก็บริเวณริมทางเดินนะคะ ท่านก็จะมองเห็นเป็นสีขาวโรยไปสวยมากเลยนะคะ คล้ายๆปูพรมนะคะ กำลังเริ่มออกดอกนะคะ แต่เท่าที่เราทราบนะคะ เขาจะออกดอกจนกระทั่งถึงประมาณเดือนมีนาคมหรือเมษายนนะคะ เขาจะทยอยออกดอกเป็นช่วงเวลาที่ยาวนาน สองสาม เดือนเลยนะคะ ท่านลองไปที่มหาวิทยาลัยราชภัฏศรีสะเกษนะคะ บริเวณถนนเส้นกลางมหาวิทยาลัย นี่ยังมีเวลาได้ชื่นชมอีกตั้งหลายเดือนนะคะ นี่อาจจะ สองถึงสาม เดือนด้วยซ้ำ เพราะว่าเขาทยอยออกดอกมาเรื่อยๆค่ะ เพราะว่าเขามีต้นเยอะค่ะ ที่นี่มีต้นเยอะมากเลย เรียงเป็นแถวเลยนะคะ สวยงามมากเลย ขอบคุณผู้บริหารของที่นี่นะคะ ที่ท่านมีวิสัยทัศน์มีดำริให้ปลูกต้นพยอม หลายท่านอาจจะอาจจะเรียกชื่อต่างกันนะคะ บางท่านก็อาจจะเรียกว่าดอกกระยอม หรือบางท่านอาจจะเรียกว่าดอกขยอมก็ได้นะคะ แต่ก็คือหมายถึงดอกไม้ชนิดเดียวกันนี่แหละค่ะ คือดอกพยอมที่เราชอบนี่นะคะ อยากให้ท่านแวะไปชมมากๆเลยค่ะ ทั้งสวยและหอมค่ะ ชอบมากๆเลยค่ะ